ในขณะนี้เจ้า ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณท่าเรือหนองเล็งทรายแล้วเจ้าขอเชิญ
ด้านหน้าก็ให้พี่เหมียนจัดการไปเนาะท่านเนาะ
ผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านนะเจ้านั่งประจำเต็นท์ของตัวเองเลยนะเจ้า ขอเชิญเลยนะเจ้า นั่งประจำที่ในเต็นท์เลยนะเจ้า
ครับผมตอนนี้ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ได้เดินทางมาถึงที่ท่าเรือหนองเล็งทรายแล้วนะฮะก็ จะได้มาเป็นประธานใน การบวงสรวงนะฮะ เรือนกยูงนะสิบสองฝีพายนะฮะ บวงสรวงแม่ย่านางนะครับ ในเรื่องของการ มีการเจิมเรือแล้วก็ รับมอบนะฮะส่งมอบ เรือพายนกยูงให้กับ ทั้ง เจ็ดเทศบาลในอำเภอแม่ใจนะฮะเพื่อจะนำไปดูแลแล้วก็จัดการแข่งขัน ประเพณีพายเรือประจำปีของอำเภอแม่ใจเฮาที่หนองเล็งทรายแห่งนี้นะฮะ ตอนนี้คณะเดินทางของร้อยเอกธรรมนัสก็มาถึงแล้วแล้วก็ ทีมงานเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้นำแต่ละตำบลแต่ละ อำเภอเอ้ยแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้าน ก็ได้มาทำการต้อนรับครับ นี่ครับ นี่ ร้อยเอกธรรมนัสก็ทักทายพี่น้อง แถวบ้านนะฮะ ตอนนี้ก็
จัดขบวนใหม่
ซึ่งของแม่ซุกนะฮะ
ว่าที่นายกมาใกล้ๆเจ้านายหน่อยกะ นายกก็รับรองเลยครับ ยังครับ น่าจะมาเป็นประธาน ไปเอามาทุกตำบลเลยครับ ครับทุกตำบลครับหกตำบลครับ แข่งวันไหนเนี่ยเอ๋ เก้าห้าครับ จนก็ต้องพ้นครับ ก็เปิ่นแข่งเอ่อชิงในตอนพุ่นครับแข่งเจ้าสุดครับเป็นเจ็ดลำอะไรครับ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ
อืมอันนี้ก็เป็น ตำบลแม่ซุกนะฮะ <laughs> ก็มาทักทาย สักเล็กน้อยนะฮะ วันที่ยี่สิบห้านะฮะก็จะเป็นการแข่ง เรือนกยูงประจำปีเป็นครั้งแรกของอำเภอแม่ใจครับ ซึ่งอาจจะเป็นการแข่งขันที่ ตรงกับ ของ ตั้งจังหวัดพะเยาเป็น อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเป็นจัดที่กวานพะเยาตัวนะฮะแต่เขาจัดช่วงเจ้านะฮะ อันนี้ก็มาเป็น เทศบาลล้มใจครับ แวะมาทักทาย อืม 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 อันนี้รวมใจกับแม่ใจเนาะ อืม ออกออกเสียงนี่ต้องรวมใจกับแม่ใจเนาะ <laughs> คำว่าใจเหมือนกันแต่เสียงสูงต่ำต่างกันน้อยนะครับอ่า
เรือหัวนกยูง
อยู่ด้วยกันนะฮะ
หางนก
รวมใจกับแม่ใจ
เป็นสัตว์ประจำถิ่นของจังหวัดพะเยานะเจ้า
ครับ วัน วันนี้ปีปีนักข่าวทีมงานก็มาหลายสำนักเลยทีเดียวครับมาช่วยกันประชาสัมพันธ์กิจกรรมของอำเภอแม่ใจของเรานะฮะ
เรือทั้งหมดเจ็ดลำนี้นะเจ้าก็จะมอบให้กับ
นี่ฮะ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอแม่ใจทั้งหมดเจ็ดแห่งนะเจ้า
เหลือ เจ็ดลำเจ็ดสีครับแดงเหลืองฟ้าชมพูนะฮะ ฝั่งปุ่นก็มีเขียวส้มน้ำเงินนะฮะ
ซึ่งทั้งหมดเจ็ดลำเจ็ดสีนะเจ้าก็ได้มีการจับสลากนะเจ้า ให้กับนายกแต่ละแห่ง ไปเมื่อวัน
ก็เป็นการจับฉลากสีด้วยนะฮะ
ส่วนราชการประจำเดือนที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะเจ้า
ซึ่ง ตอนนี้สีประจำเรือสีประจำตำบลผมก็ยังจำบ่ขึ้นใจเตี้ยนะว่าสีไหนตรงกับตำบลไหนนะฮะ
และ นักกีฬาฝีพายของเราก็ได้รับเสื้อนะเจ้าที่เป็น สีประจำเรือนะเจ้า
แต่เดี๋ยวเห็นสักน้อยคงจะจำแม่นขึ้นนะฮะ
ทั้งหมดเจ็ดลำนะเจ้า
ตอนนี้มาเทศบาลตำบลสีถ้อยครับ
พร้อมกับเสื้อชูชีพธรรมนัสนะเจ้าซึ่งก็ได้รับครบเซตนะเจ้าในวันนี้เพื่อที่จะลง เรือเพื่อเข้าสู่หนองเล็งทรายเป็นครั้งแรกนะเจ้าในวันนี้นะเจ้า
สบายดีเนาะ บัดนี้ป้ากันเมื่อแล้วเนาะบ่ใครได้ได้กลับเลย
กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในหนองเล็งทรายนะเจ้าตั้งแต่
กลัวได้เมาสาวอยู่ใต้
สองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นต้นมานะเจ้า
มาหลายวันแล้วเดี๋ยวมาติดต่อกันช่วงนี้
ก็เกิดจากการที่เราได้มาพัฒนา หนองเล็งทรายนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการน้ำนะเจ้าการทำกิจกรรมปิดรอบหนองเล็งทรายทำให้เราได้รับ
มาครับ
ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นกว่าทุกปีนะเจ้า และโครงการเหล่านี้ที่ทำสำเร็จนะเจ้าก็ได้เปลี่ยนเป็นหนองเล็งทรายที่สวยงามเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำนะเจ้าระบบนิเวศรวมไปถึงวิถีชีวิตของชาวอำเภอแม่ใจนะเจ้า อีกทั้งตอนนี้เจ้าก็ได้ต่อยอดเกิดออกมาเป็นโครงการต่างๆที่จะเกิดขึ้นในปีต่อๆไปนะเจ้าบ่ว่าจะเป็น ในส่วนของการปรับปรุงพัฒนาเกาะกลางน้ำรูปหัวใจนะเจ้าที่จะกลายเป็นพุทธอุทยานแห่งใหม่ของจังหวัดพะเยา ที่เขาได้มีการ วางแผนนะเจ้าที่จะก่อสร้างพระเจ้า ทองทิพย์นะเจ้า
แต่ว่าแม่ใจเนี่ยได้นักที่สุดแล้ว
ซึ่งเป็นพระประจำอำเภอแม่ใจของชาวอำเภอแม่ใจ
ต้นหน้าเป็นบดที่ฮู้กันว่าอย่าง
บริเวณเกาะกลางน้ำแห่งนี้นะเจ้า
พอเรื่องน้ำเรื่องดิน
รวมไปถึงการปรับปรุงภูมิทัศน์นะเจ้าแหล่งท่องเที่ยวของหนองเล็งทรายหรืออเมซอนหนองเล็งทรายบริเวณบ้านสันสลีหมู่ที่เจ็ดตำบลเจริญราษฎร์นะเจ้า
แล้วแล้วเดี๋ยวก็เรื่อง เรื่องปากต้องชาวบ้าน
ตัดอย่างน้อยคือคนตะลิ
อ๋อ
นี่เจ็ดพันจะบอกพอขายแล้วครับ
การปรับปรุงสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหนองเล็งทรายนะเจ้าปอดของคนแม่ใจ และบริเวณครัวหนองเล็งทรายนะเจ้าในพื้นที่ของ ตำบลแม่ใจนะเจ้า
ก็ตอนนี้ ร้อยเอกธรรมนัสก็ทักทายกับพี่น้องจากอำเภอแม่ใจอยู่นะฮะแล้วก็
นอกจากนี้เขาก็จะมีการปรับปรุงถนนสายหลักนะเจ้าเพื่อเข้าสู่
นอกจากจะเป็นการ
หนองเล็งทรายในพื้นที่ของตำบลหินก้อยนะเจ้า
มาบวงสรวง เรือ นกยูงนะฮะทั้งเจ็ดลำในวันนี้แล้วนะก็จะมี การเปิดตัวในเรื่องของ เกาะกลางน้ำรูปหัวใจที่จะมีโครงการว่าจะทำเป็นพุทธอุทยานในอนาคตนะฮะ
กรรมในวันนี้ก็เคยเกิดขึ้นเมื่อวันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมานะเจ้า
ซึ่ง พุทธอุทยาน
ในวันนั้นพันร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ได้มา
ก็จะมี นี่ฮะ
เป็นประธานนะเจ้าแล้วก็ร่วมรับชม
พระพุทธรูป จำลององค์ใหญ่นะฮะอยู
เรือพาย
่ ประดิษฐานเกาะกลางน้ำรูปหัวใจที่วางแผนว่าจะ
ขันนะเจ้า
จัดสร้างขึ้นนะฮะโดยความร่วมไม้ร่วมมือของอำเภอแม่ใจในอนาคตนะ
มากนะเจ้า
ยังเป็นโครงการอยู่นะฮะเดี๋ยว
เป็นปัจ
ความคืบหน้าผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามเป็นระยะระยะครับผมอืม
วาง ลักษณะ ต่อไปเป็นประเพณี ต่อไปอย่างยาวนานนะเจ้า
อันนี้เป็นภาพ วาดนะฮะ พระเจ้าทองทิพย์นาคปรกนะฮะ พุทธอุทยานจังหวัดพะเยานะ จะมา ก่อจัดสร้างที่หนองเล็งทรายของเขานะฮะ
หนองเล็งทรายนะเจ้าตั้งจากถนน เจ้าประมงพื้นบ้านของ
มาดีเนาะ
ชาวอำเภอแม่ใจนะเจ้า ได้รับเป็นการ สื่อถึงสายใยผูกพันระหว่างคนและแม่น้ำนะเจ้า
เรานี่ก็ตำบลใหญ่
สี่หมู่บ้าน
สี่หมู่บ้าน
ของหนองเลงทรายนะเจ้าที่อยู่
จอยมันเหรอ
เพราะ
ได้เลยครับ
นะเจ้า มีประวัติศาสตร์ยาวนาน
สีฟ้าเจริญราษฎร์นะ
อยากที่จะอนุรักษ์นะเจ้า
เราที่กู้กันไว้
ตอนนี้ก็
กับการแข่งเรือพาย
ทักทายพี่น้อง
วิถีชีวิตนะเจ้า
ตำบลเจริญราษฎร์ครับ
ชาวอำเภอแม่ใจ เพราะหนองเลงทรายนะเจ้าอยู่ในเขตของทั้งหมดเกือบ ทุกตำบลในอำเภอแม่ใจ มีห้าตำบล
ห้องหาพระโมงเลย
แล้วก็ต่อมาครับ
ลองลองแล้วนะขอนี่จะเทศบาล เอาต้องเอาปหลวงกำนั้นไปเป็นท้าย
สีชมพูนี่น่าจะเป็นบ้านประแฝกนะฮะ
เรือลมแน่เลย
<laughs>
มาดีเนาะ
ลำไหล ถ้าทางห่วงยางไม่อยู่ ห่วงยางเหรอครับ
หอมกระเทียมเหรอมันไหวกับปุ๊บกันนัก สวัสดีครับ
เป็นปลาแฝกตรงไหนครับครับ
อันนี้ เจริญราษฎร์
ประธานสภา ที่รองนายกครับ กำนันพ่อหลวงบ้านปลาแฝก
แฝกได้นายกใหม่เนาะ
ครับ พ่อหลวงเกียรติจะได้ของประปาไหนที่ดำเนินการให้เปิงใจก็
เรียบร้อยแล้วบริเกียรติเนาะ
นายกนายกดุลเออ ขอบคุณนายนี่ที่เอ่อแก้มลิงนะ
ตอนนี้ยกใหม่
ขอบคุณนายที่อันสนับสนุน
เรื่องแก้มลิง
แก้มลิงครับงบตอนนี้กำลังลงมือทำ
ครับแล้วแล้วทำเองก็ใครทำ
อ่าของชลประทานเป็นดำเนินการครับเป็นงบฟังก์ชันครับ
กรมชลประทาน
อ๋อ
ของหัวหน้าสิทธิศักดิ์ครับนาย
ขอบคุณแทนพ่อแม่พี่น้องชาว ตำบลแฝกด้วยจับนักครับที่ละผ่านดันงบประมาณในครั้งนี้ครับเนาะเพราะว่าทางหนองสระเป็นที่บ้านแรงมาเหมือนละครับ หลายปีครับตอนนี้
เดี๋ยว เรื่องน้ำน้ำกินน้ำใจมีปัญหาเนาะ
น้ำน้ำน้ำใจกำลังจะสร้างประปาที่บุงวันหนึ่งครับ น้ำกินเนี่ยครับเนาะแต่น้ำใจด้านการเกษตรเนี่ยได้แกมลิง จากไอ้ห้วยหลวง และก็ห้วยเดียครับผมจะเพียงพอครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองสระที่ได้แลกมาเป็นสิบปีแล้วครับ
ดีละ
ครับ
นะครับที่
ขอบคุณประ
ขอบคุณครับ
ที่นายฮื้อเสริมจากหลวงน้องทาแล้วเดี๋ยวจะเอามาเติมตรงตรงบ้านเฮาตัวครับ
โมกเลย เอ้วันก่อนปีพลเอกกู้เกียรติมาเนี่ย
แกมาดูตั้งที่จูอยู่จุดสามครับ
ตูมาเนี่ย แผนนี่แกไปเสนอไปแหมปันกว่าล้าน ของพยาของไม่ใจนะ
พันห้าร้อยล้าน
เออเดี๋ยวเอามาเสริมทั้งหมดให้แน่นด้วย ครับ
อันนี้จากไอ้ปาแฟกเจ้าไอ้เป็นหนังสืออยากจะขอให้ท่านสสช่วย ผลักดันประสานงานเรื่องอันไฟฟ้าเพื่อการเกษตรเจ้า
ไฟฟ้าเพื่อการเกษตร
ในพื้นที่การเกษตรเจ้าเพราะว่าส่งโครงการไปคือทำมาหลายปีแล้วเจ้าแต่ว่าบ่ได้
เอาน้ำเพื่อรับไปแล้วก็ประสานมา
เจ้า เจ้าแล้ว
ครับ มันน้ำน้ำไฟฟ้าเรื่องสำคัญ
ส่วนส่วนตัวตีอันนายบอกว่าจะเอาฮื้อไปดูตัวพานแก้มลิงมาปุ๊บเดี๋ยวเขาจะเอาตัวแก้มลิงพานแล้วเชื่อมเข้าลงมาใช้ครับ
แม่นแม่น เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้สทนชดรบูมจะลงมาพื้นที่สำรวจของพะเยาผมก่อนเลขาสนช
ครับ
เอาแบบเอาจริงเอาจังเลยจะได้แบบจบเรื่องน้ำ
ตำบลป่าแพรกก็
ครับครับ
คงจะมีปัญหาเรื่องอ่างแม่เย็นกับอ่างป่าแพรกมันอยู่ในเขตป่าครับตอนนี้ครับ
นั่นอยู่ในแผนหมดเรียบร้อยแล้วครับนะครับ
มันมีปัญหาเดี๋ยวขออนุญาต
ครับ
ของโมนี่มันมีปัญหาแล้ว สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ข้างในอย่างกัน
ปลา
โอ้หมอกันเนาะ ฮะ หน้านี่บ้านเฮามันกินอย่างกัน
มะส้มเจ้า เดี๋ยวมาส้มปลากินกันเจ้า ก็หลวงมือแม่ ค่ะ พ่อแม่ก็กินปลา ขอบคุณค่ะ
กันวันนั้นนะที่ผมไปจังหวัดนั่นนะ
เจ้า เจ้าแม่น
นั่นก็ที่ไปเป็นนั่นนะ
เจ้าแม่นเจ้าโอ้ยนั่นนั่นแล้วเจ้าที่ว่า
สีเหลืองนี่นะจะเป็นบ้านเรานะฮะ ก็ทักทายกัน น่าจะครบทุก เทศบาลตำบลแล้วนะครับ
ใจเนี่ยหนองเลงทรายเนี่ยบะมีที่ไหนในโลกที่เขาเขาอ้อมอ้อมรอบ ครับ ชัยภูมิดี เป็นว่าว่าเมืองชัยภูมิดี บัดตั้งเดี๋ยวเอาซุปอาหารมาลง เอาแต่ละตำบลเนี่ยเอาเดี๋ยวซุปมาให้ลงหกตำบลเลย จะเอาอย่างไร เอาไปเลี้ยงจัดการ เอาซุปอาหารมาลงทุกทุก ทุกตำบลหกตำบลแต่ในอำเภอเด้อ
ได้ครับ
เดี๋ยวเบิกงบให้
ได้ครับครับ
อย่าลืมน้ำมันรอลื่นเด้อ เดี๋ยวผมเอากลับมาหากินกุ้งแถวนี้
อ่าโอเคครับตอนนี้ก็ อ่าร้อยเอกธรรมนัสเพิ่นก็ได้ทักทายพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจครบกันทุก เอ่อ เทศบาลเจ็ดเทศบาลตำบลหกตำบลเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เดี๋ยวคงจะเข้าสู่ช่วงพิธีกรรมในเรื่องของการบวงสรวงแล้วเดี๋ยว ไปดูคลิปหน้าครับว่า อ่าขั้นตอนการบวงสรวงจะมีกิจกรรมอะไรอย่างพ้องเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันคลิปต่อไปครับ